สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ วันนี้นะครับผม จะมาตอบคำถามนะครับที่เพื่อนๆหลายคนนะครับได้ถามกันมาเยอะมากเกี่ยวกับ Phytovy นะครับ ว่า Phytovy คืออะไรนะครับ แล้วก็ Phytovy ได้ผลจริงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูเลยนะครับ นี่ ตอนนี้นะครับ นี่กล่องสีเขียวๆครับเขียวขาว Phytovy มาดูข้อดีดีกว่านะครับ ว่ามันทำไมมันถึงช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนักของเรานะครับ ก็คือ Phytovy นะครับ เป็นอ่าเป็นสารสกัดนะครับ ที่มาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับ แล้วก็ มีประโยชน์ต่อร่างกายทุก ทุก สารสกัดทุกอย่างนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนครับ แล้วก็ ไฟโตวี่นะครับ เป็นเวลาเราดื่มไปนะครับ มันจะเป็นมันจะช่วยในการแบบ ดีท็อกซ์นะครับของเสียนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสารพิษหรือว่าไขมันนะครับ ที่มันตกค้างในร่างกายของเรา แล้วก็ลำไส้ของเรานะครับ ที่ ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักมากนะครับ ก็จะช่วยขับออกมานะครับ ทางแบบไม่ว่าจะเป็นเหงื่อหรือว่าขับถ่ายแบบทางอุจจาระอะไรเงี้ยครับ มันก็จะช่วยขับออกมา ก็ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรครับ <coughs> กล่องนึงนะครับ มี ทานอยู่ได้สิบห้าวันนะครับ มีอยู่สิบห้าซองนะครับ ราคากล่องละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเทียบกับราคาและคุณภาพนะ ผมถือว่าโอเคเลยแบบคุ้มมาก เออ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แลกกับแบบสุขภาพผิว สุขภาพ อ่า ในร่างกายของเรา แบบ เออ มันดี มันก็ถือว่า ถือว่ามันก็คุ้ม คุ้มในราคาที่เราซื้อมานะครับ ก็ผม อันนี้ผมทานเองเลยนะครับ นี่ นี่ทุก ทุก ทุกตัวนะครับ นี่ผมกินหมด เอ้ย ผมกินเองหมดทุกอย่าง <coughs> ไป เดี๋ยว ทุกอย่างนะครับ ผมกินเองหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกไฟโตวี่นะครับ พวก อ่า คอลลาเจนนะครับ ก็ถือว่าผลลัพธ์นี้คือเห็นผลแน่นอนครับ ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ วันนี้นะครับผมเออลืมบอกไปว่าทำไมผมถึงถ่ายกล้องมุมสูงลงมานะครับ เพราะว่าผมจะให้เห็นจะให้เห็นหุ่นนะครับ คือตอนนี้นะครับ ไม่มีพุงนะครับ นี่เห็นปะไม่มีพุง ก่อนหน้านี้นะครับ คือแบบพุงใหญ่มาก เออตั้งแต่ก่อนหน้าผมที่ผมจะดื่มไฟโตวี่คือพุงใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะครับ ตอนที่อ่าก่อนก่อนก่อนจะดื่มไฟโตวี่นะครับ ว่าเออตัวผมใหญ่ขนาดไหน <laughs> พุงใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ลดมาได้แค่นี้ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรใช้ระยะเวลาไม่นานด้วยนะครับ ก็อ่า ผมก็ได้ตอบคำถามหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ อาจะปรึกษาหรือว่าแบบจะถามจะสอบถามเกี่ยวกับสินค้านะครับ หรือว่า คุณสมบัตินะครับ ละละเอียดกว่านี้นะครับ รบกวนให้เพื่อนๆช่วยทักแชทผมได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับ ที่ นี่เห็นว่าเห็นเบอร์ผมว่าเออ ไลน์นะครับ เบอร์นะครับ ผมก็พิมพ์ไป ผมก็โพสต์ไปหมดแล้วนะครับ ผมก็บอกหมดแล้วนะครับ หน้าเฟซผม อ่ายังไงก็ คลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้อ่าลืมบอกเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวนะครับ Phytovy ว่าอ่า Phytovy นะครับ เวลาเราดื่มเข้าไปนะครับ ไฟเอ้ยการทำงานของ Phytovy ในระบบร่างกายของเรานะครับ จะทำงานยังไงนะครับ จะแบบ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับอ่า ก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะ <laughs> ผมก็พูดอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไปละครับ บ๊ายบาย